สวัสดีชาวแก๊ง BeeTrip ทุกๆคนนะคะ วันนี้จะมาแนะนำร้านอาหารโคเอ็นซูชิบาร์ค่ะ สาขานี้อยู่ที่เสนาเฟสชั้นสอง ถนนเจริญนครนะคะ ร้านนี้จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์มีหลายราคาให้เราเลือกทานนะคะ ซึ่งสาขานี้ทางพนักงานแจ้งว่ากำลังจะปิดให้บริการตอนสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยลอง ต้องรีบๆมาทานกันได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องค่ะ ถ้าเวลามาทานแล้วคนเยอะ ทางร้านก็จัดเก้าอี้ไว้ให้นั่งรอค่ะ โปรโมชั่นช่วงนี้คือ เลือกทานอาหาร สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไป จะได้รับชุดเนื้อวากิวออสเตรเลีย ไปเลยฟรีๆแบบไม่อั้น กินกันแบบจุกๆไปเลยจ้า สำหรับใครที่ใช้บัตร เค ที ซี สามารถใช้คะแนนแลกเป็นส่วนลดได้ค่ะ แถมตอนนี้มีลุ้นบินฟรีไปเที่ยวญี่ปุ่นอีกด้วยนะคะ หมดเขตสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ บัตรกรุงศรีก็ใช้เป็นส่วนลดได้เหมือนกันนะคะ มาดูราคากันค่ะ ราคาท็อปสุด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า มีบวกบวกด้วยนะคะ หนึ่งศูนย์เก้าเก้า บวกบวก เซตเนื้อค่ะ ที่มีบวกบวกเพราะยังไม่รวม แวต กับ service charge ค่ะ แปดสี่เก้า บวกบวก เซตหอยค่ะ เดี๋ยวข้ามไปดูต่ออีกฝั่งหนึ่งนะคะ เซต เจ็ดเก้าเก้า บวกบวกค่ะ ส่วนเซต หกเก้าเก้า บวกบวก จะมีสองแบบให้เลือกนะคะ สุดท้ายเซตล่างสุด สี่เก้าเก้า บวกบวก จะมีให้เลือกทั้งหมดสามแบบค่ะ มาดูบรรยากาศภายในร้านกันค่ะ ถ้าเราเลือกทานแบบชาบูด้วย จะได้นั่งด้านริมกระจกนะคะ แต่ถ้าไม่ทานชาบูก็สามารถเลือกที่นั่งได้เลยค่ะ
เลื่อนหมุน
มาเริ่มทานอาหารกันเลยนะคะ
หมุนอ่ะดูทางนี้ เออ
จานนี้จะเป็นเซตพรีเมียมซาซิมิ และเพิ่มแซลมอนซาซิมิด้วยค่ะ
อ่ะ
หอยนางรมช็อตนะคะ ชิมกัน อืม อร่อยมาก เปรี้ยว
รสชาติรสชาติ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเปรี้ยวๆหอยนางรมสดๆหวานๆอืมเข้ากันดีมาก อร่อยค่ะ
แซลมอนแซลมอนหน่อย
แซลมอนแซลมอน มาดูเนื้อแซลมอนกันนะคะ ว้าว จิ้มนะคะ หนึ่งคำใหญ่ๆ อืม อืม แซลมอนสดมากค่ะ เนื้อหวาน เยี่ยมค่ะ พนักงานบอกให้คนหน่อย
หมดเลย เป็นน้ำจิ้มนะ
อืม เป็นน้ำจิ้ม
เอานี่ก่อนเลยเนื้อ ตะเกียบเอาอันใหม่ตัวเอง อ่ะเขาว่าเอานี้ดีกว่า แล้วตัวเองใช้อันใหม่เป็นตัวกินเลย ช้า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  โอเค ดึงมาช้า ไม่ต้องสะบัดหรอก โอเค กินกินหน่อยกินโชว์
เดี๋ยวต้องจิ้มก่อน อืม
อร่อยไหม
อร่อย
ส่วนถาดนี้ก็จะเป็นซาซิมินะคะ เราสั่งหลายๆอย่างรวมกันมาค่ะ หอยปีกนก โอโทโร่ ท้องปลาแซลมอน เนื้อปลาแซลมอน มากุโระ ทุกอย่างอร่อยมากและก็สดมากด้วยค่ะ ถาดนี้จะเป็นแฮมค่ะ ชิ้นใหญ่มาก หอยนางรมช็อตค่ะ แซ่บมาก เนื้อหอยสดและหวานมาก เดี๋ยวหยิบให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ เมนูนี้สั่งมาทานกันแบบจุกๆเลยค่ะ ชุดเนื้อวากิวออสเตรเลีย กับน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้าน ทานคู่กันอร่อยมาก มาดูส่วนของเนื้อ เนื้อแทรกมันสวยมาก แถมอร่อยมากด้วยค่ะ
ครับ
ชุดนี้ก็สั่งกันแบบจุกๆไปเลยจ้า ถ้วยนี้ ปลาหมึกดอง หอยนางรมช็อต แซลมอนซาซิมิ จานนี้ ซูชิ สั่งมาสองคำค่ะ จัดจานสวยแถมอร่อยด้วย จานนี้ ซูชิปลาค่ะ
แซลมอน
จำไม่ได้ว่าปลาอะไรนะคะ จานนี้ กุ้งเทมปุระ ทอดมาแบบกรอบๆ ไม่อมน้ำมันเลยค่ะ จานนี้ เบคอนพันเห็ดเข็มทอง
ครับ
จานนี้ แซลมอนดองซีอิ๊ว รสชาติออกหวานไปหน่อยไม่ถูกใจเท่าไหร่ จานนี้ ซูชิสามคำค่ะ
ไอบิวเล่นมองตา
ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ ตบท้ายด้วยไอศครีม อิ่มกันแบบจุกๆเลยจ้า อุปกรณ์ที่ร้านจัดให้เราใช้ สะอาดมากค่ะ อันนี้ตะเกียบนะคะ แพ็กเกจดีค่ะ น้ำเปล่าจะเตรียมไว้ให้เป็นขวดๆนะคะ หยิบได้เองเลยค่ะ
เหมือนเราไป
แก้วน้ำไว้กดน้ำแข็งใส่เครื่องดื่ม กระดาษทิชชู่ มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ มาดูบรรยากาศที่ร้านอีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งลูกค้าคนอื่นๆกลับไปหมดแล้วค่ะ เราเป็นโต๊ะสุดท้ายค่ะ ตอนนี้ก็ทานอิ่มแบบจุกๆไปแล้วนะคะ ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ
ว่าย
บ๊ายบาย
โอ้ย